เราต้องคอยสังเกตดูดีนะครับเผื่อแบบว่ามันมีกับดักต้องใช้กุญแจสีเขียว ว้ายมันมาแล้วไงนั่นไง <laughs> มันมาแล้ว ใครกลัวใครกลัวไม่มี สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็เล่นในเกม Granny เองเย้ และวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาต่อสู้กับคุณยาย Granny หรือว่าเราจะมาแกล้งก็ไม่รู้สิรอเข้าไปดูก่อนว่าจะเป็นแผนการยังไงนะครับและบอกเลยนะครับว่าเกมนี้ผมไม่กลัวนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่อ่า จะบอกว่ายังไงดีอ่ะมันไม่น่ากลัวตรงไหนเลยนะครับทุกคน ก็ตอนนี้เราก็ต้องเริ่มไปก่อน ตอนนี้คือเราปวดหัวมากปวดหัวไม่ไหวลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วเพราะว่าฟื้นแล้ว โดนคุณยายทุบหัวมาจิ โดนคุณยายทุบหัวมาหนึ่งที เดี๋ยวเราไปดูของตาม step เดิมนะครับ คือผมเล่นมาบ่อยแล้วแหละ เนี่ยถ้าเชื่อป่ะถ้าเกิดผมเปิดมานะมันต้องอยู่แถวเนี้ย มันไม่งั้นมันต้องอยู่แถวด้านล่างเนี่ยเราจะทำอะไรส่งเสียงให้มันดีอ่า <laughs> drop ตรง drop ข้างในเลยได้ไหมเนี่ย อุ้ย drop ข้างในได้ทุกคนอ่ะปิดไม่ได้ ไม่เป็นไรนะครับเราไม่กลัว คุณยายคุณยายมาแล้วโอ้ แปรงบ้างนะฟันอะ อุ้ยทำไมเข้ามาขนาดนี้เลยเหรอวะ ไม่เจอได้ไงเนี่ยคือเขาตาขาวหมดเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่มีตาดำเขาเลยมองไม่เห็น เดินไปแล้วชีเดินไปแล้วทุกคน เอานี้ไปด้วยไหมเนี่ย เผื่อแบบล่อเฮ้ยเวลาวางมันก็ได้ยินเสียงดิเอาแล้วไงทำไงดีอะทุกคน เมื่อกี้กำลังจะกด drop เลย เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้าก่อน กด drop ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย อือ ว้ายจะเดินลงบันไดได้ไง ไม่กลัวนะคะไม่กลัว ว้าย ใครกลัวไม่มีเลย ในตู้เสื้อผ้ามีอะไรปะเนี่ย ว้าว เป็นเอ่อเกมที่ไม่น่ากลัว ว้ายกระตุก อะอ้าวไม่ใช่หรอ ว้ายเสียงอะไรตก <laughs> น่ากลัวมาก อุ้ยลืมไม่น่ากลัวเราได้ picture มาหนึ่งอันแล้วก็ ดูก่อนว่าแถวนี้มีอะไรบ้างไอ้ที่เราทำหล่นเมื่อกี้คืออะไรไม่ได้ดู อันนี้คือ อันนี้น่าจะเป็นที่จับของเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่า อะไรอะที่มันเป็นที่ตักน้ำอะลืม อันนี้แจกันใส่เทียน รูปภาพเราจะเอารูปภาพไปใส่ไหนดีอะทุกคน อุ๊ยทางไปไหนเนี่ยลืมไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย อ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้วทางอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาภาพมาใส่นี่ไง เราได้แบตเตอรี่มาแล้วครับใส่ตรงนี้ได้ อยากรู้ว่าเราเข้าไปนั่งข้างในรถแล้วคุณยายจะเห็นเราไหมฮะ หาอะไรสักอย่างทำก่อน ในห้องนี้จำได้ว่ามันมีอะไรที่สามารถส่งเสียงได้ใช่ปะ ต้องใช้กุญแจ เอ่อ อุ้ย นั่นไงว่าแล้ว ทำเสียงแล้วทำตอนไหนวะ เมื่อกี้เขาเดินลงมาอยู่นะครับ แต่ว่าไม่เจอเรา อุ้ย อะไรเนี่ย มันคือ มันคือที่หมุน ตอนนั้นเราเดินอะไรอ่ะ เดินชนอะไรอ่ะ เราต้องคอยสังเกตดูดีนะครับ เผื่อแบบว่ามันมีกับดัก ตอนนี้เราได้ handle หรือมือมือหมุนมาแล้วนะครับ แล้วก็เรากำลังจะเอาไปหมุนข้างนอกกันเอ้ย ข้างนอกมันไม่ได้ไปทางนี้ คือตอนที่ผมคลานออกไปข้างนอกอ่ะ ผมตกใจหมดนึกว่า เออเกมมันเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าเนี่ยทุกคนลองดู มุมมองตอนแรกผมนึกว่าผมยืนนะ ไม่เป็นไร ตอนนี้เราได้มือหมุนมาแล้ว อ้าว ประตูปิดเหรอ ตอนนั้นทำไมผมบอก ผมเห็นว่ามันเปิดไม่ใช่เหรอ ช่างมันนะครับ มือหมุนใช้ตรงไหนเนี่ย หรือว่ามันไม่ได้ใช้นี่ อ๋อใช้ใช้ เราต้องใช้หมุนก่อน เราได้เป็น เอ่อ engine part น่าจะเป็นชิ้น
Emotional damage.
น่าจะเป็นชิ้นส่วนของรถยนต์ เราจะเอาไปรวบรวมไว้ที่ห้องนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ เอ่อ ขนลงไปข้างล่าง ทีเดียว น่ากลัวมาก อ๋อ โอ๊ย ออกไม่ได้ คุณยาย เออ ทุกคน ไอเนี่ยมันคืออะไร
Nope.
อันนี้ก็ล็อกดีซะเหลือเกิน อันนี้คือที่หลบ ข้างในมีอะไรบ้าง เราต้องใช้กุญแจ สีเขียว ว้าย มันมาแล้วไง นั่นไง <laughs> มันมาแล้ว ใครกลัว ใครกลัวไม่มี หลบ อะไรจะมา hide and seek อะไร เราไม่เล่นนะ เออ เราต้องเข้าไปในบ้าน เราต้องเข้าไปในบ้านให้ได้นะครับ เพราะว่า ไอเนี่ย มันคืออะไรวะ Special Key ของอันนี้หรือเปล่า แถวชั้นใต้ดิน มันมีสี่รู อ๋อ ของอันนี้แน่เลย ลองไปเอาใส่ดูก่อนนะ เสียงดัง นั่นไงมาแล้ว <laughs> หูดีจัง แต่ว่าตาคือแบบ จ๊ะเอ๋ วาย ไม่เห็นเรา บ๊ายบาย เราต้องเคลียร์ทางให้ดีๆก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นคือเดินสะดุดทุกอัน ว้า Hello <laughs> เราทำตกเองแหละเมื่อกี้ ว้าย อย่านะ อย่าก้มนะ อย่าก้มต่ำ เว้ย ทำตกเองด้วย <laughs> ทุกคนโคตรขำอะ สรุปคือภารกิจไม่ได้ทำมาแกล้งมันอย่างเดียว เอ้าทำไมไม่ไปล่ะ เหนื่อยจริง อันนี้คืออะไรอ่ะ ต้องใช้ อะไรเนี่ย เราไม่มี ไปยัง ไปแล้ว หาทางขึ้นไปชั้นสองให้ได้ก่อนตอนเนี้ย
Five minutes later.
ไม่อยู่ ไม่อยู่ วาย เสียงอะไรทุกคนเสียงอะไร
Why are you running? Why are you running?
ไม่กลัว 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 I'm not scary ไม่กลัว ไม่กลัวไปแล้ว บายจ้า ไม่อยู่แล้ว เราอันเนี้ยมันไปได้ใช่ปะ นี่ไง ไปได้ มันเราขอได้ไหม อย่าจิกเราได้ไหม โอ้โห โอ้โห กับดักเหรอเนี่ย กะเอาให้ตายเลยได้ไง เอ้า ขึ้นมาไม่ได้เหรอชั้นสอง ว้ายตายแล้วคุณยายเดินไม่ไหว Day three แล้วนะ ทำไมเรายังไม่ไปอะไรสักอย่างเหมือนคนอื่นเขากันน่ะ วันนี้เราก็จะรับบทเป็นอ่าคนขาหักหนึ่งวัน <laughs> เกลียดเอฟเฟกต์นี้มากเลยอะ เอ๊ะ อะไรวะ Yes I see you อยู่บนชั้นสองปะเนี่ย ทุกคน ทำไมพื้นมันมากองอยู่ตรงนี้ ชึบ เมื่อกี้อยู่ชั้นสองไงออกมาแล้ว ไม่น่าไปท้า